สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้จักวิธีป้องกันและแก้ไข การเกิดปัญหาใส้เดือนฝอยรากปมของฝรั่งกันนะครับว่ามีวิธีการและก็แนวทางแก้ไขอย่างไรบ้างครับ เรื่องแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของการเตรียมดินครับ ในเรื่องของการเตรียมดินนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับการปลูกพืช ไม่ว่าพืชชนิดไหนก็ตาม เนื่องจากว่า ใส้เดือนฝอยรากปมนั้นอาศัยอยู่ทั้งในน้ำบนบกในดินในแปลงของเราบางครั้ง บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นว่าใส้เดือนฝอยรากปมนั้นมันมาอย่างไร หรือว่ามาจากต้นฝรั่งที่เราซื้อต้นไม้ที่เราซื้อ ซึ่งใส้เดือนฝอยรากปมนั้นอาศัยอยู่โดยทั่วไปเพียงแค่ว่ายังไม่ระบาดกับต้นไม้ที่เราปลูก บางชนิดเขาก็ไม่เข้าทำลาย แต่บางชนิดเขาก็เข้าทำลายครับสำหรับต้นไม้บางชนิดเช่น พริกมะเขือเทศ และก็ฝรั่งของเรา ซึ่งในการเตรียมดินนั้นควรเตรียมดินให้ดี ตากดินให้แห้งนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกฝรั่งหรือปลูกพืชชนิดไหนก็ตาม เราควรที่จะตากดินให้แห้งสัก1สัปดาห์ เพื่อที่จะเป็นการฆ่าเชื้อ หลังจากการตากดินแล้วเราก็โรยปูนขาว เพื่อที่จะปรับค่า pH ในดิน เนื่องจากว่าค่า pH ในดินนั้นได้มีการศึกษาวิจัยในระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าค่า pH ในดินที่ดีที่มีความเป็นกลางทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี และใส้เดือนฝอยรากปมนั้นระบาดได้น้อยลงใส้เดือนฝอยรากปมจะระบาดได้ดีในพื้นที่ที่มีความเป็นกรดของดินมากนะครับ ดังนั้นการปรับค่า pH ของดินจึงมีความสำคัญไม่น้อยกว่าวิธีอื่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหาใส้เดือนฝอยรากปม ซึ่งการเตรียมดินนั้นเป็นขั้นตอนแรกที่มีความสำคัญ ซึ่งเกษตรกรควรให้ความสนใจและก็ใส่ใจเป็นอย่างมากนะครับ ต่อมาในข้อที่ 2 ก็คือ เพื่อป้องกันใส้เดือนฝอยรากปมเข้าทำลาย ในการปลูกฝรั่ง ท่านควรใช้ต้นตอที่ทนใส้เดือนฝอยรากปมครับ ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็ตาม ซึ่งสายพันธุ์ฝรั่งขี้นก สายพันธุ์ฝรั่งขี้นกตอสุโขทัยที่ทนใส้เดือนฝอยรากปมตอโอกินาวาตอเคยูกาดหรือสายพันธุ์อื่นก็ตามที่มีความสามารถในการทนทานใส้เดือนฝอยรากปม เพราะว่า ฝรั่งพวกนี้จะมีความพิเศษในการที่จะต้านทานต่อการทำลายของใส้เดือนฝอยรากปมได้ ซึ่งผมพูดไปในคลิปก่อนนะครับว่าฝรั่งที่ทนทานต่อใส้เดือนฝอยรากปม ไม่ใช่ว่าใส้เดือนฝอยรากปมไม่เข้าทำลาย สามารถที่จะเข้าทำลายได้ แต่ว่าฝรั่งเหล่านี้ สามารถที่จะแตกรากฝอย แล้วก็เติบโตได้ดีเป็นปกติ แม้ว่าใส้เดือนฝอยรากปมเข้าทำลายแล้วก็ตาม อันนี้คือความพิเศษของ ฝรั่งที่เป็นฝรั่งทนใส้เดือนฝอยรากปมครับ ท่านจะใช้ต้นตอจากต้นเพาะเมล็ด หรือว่าท่านจะใช้กิ่งตอนก็ได้ แต่ ถ้าหากว่าท่านใดที่มีต้นฝรั่งที่ทนทานต่อใส้เดือนฝอยรากปมเยอะๆ ก็สามารถที่จะใช้กิ่งตอนในการปลูกแล้วค่อยเปลี่ยนยอดก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้กิ่งตอนในการทาบแล้วนำมาปลูกก็ได้ แบบนี้จะทำให้ต้นตอที่เราปลูกนั้นตรงกับสายพันธุ์แม่ มีความต้านทานต่อใส้เดือนฝอยรากปม 100% ต่อไปนะครับ ถ้าฝรั่งของเรานั้นเกิดว่าเป็นใส้เดือนฝอยรากปมแล้วหลังจากที่ปลูกไปแล้วครับ ก็ควรจะใช้สารเคมีหรือสารชีวภาพ ในการที่จะ แก้ไขปัญหานี้ครับ ซึ่งหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนี่ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาใส้เดือนฝอยรากปม สารเคมีแล้วก็สารชีวภาพนี้จะใช้ได้ผลในระดับหนึ่งไม่100%ครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรในการที่จะเห็นผล ดังนั้นการป้องกันตั้งแต่แรก คือสิ่งที่ดีที่สุดครับ สารชีวภาพที่ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโรคใส้เดือนฝอยรากปมหลังจากที่เราปลูกแล้วก็คือเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีครับ เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนั้นก็ได้มีการวิจัยจากกรมวิชาการเกษตรมาแล้วนะครับว่าสามารถป้องกันและก็แก้ไขปัญหาโรคใส้เดือนฝอยรากปมได้ ถ้าหากว่าท่านใดต้องการที่จะป้องกันครับเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนั้น ก็สามารถที่จะรองก้นหลุมก่อนที่จะปลูกได้ สามารถที่จะป้องกันใส้เดือนฝอยรากปมเข้าทำลายในช่วงแรกได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าต้นฝรั่งของเรามีใส้เดือนฝอยรากปมเข้าทำลายแล้ว ก็จะสามารถแก้ไขได้ยากพอสมควรครับ แต่ว่าเท่าที่ผมทดลองดูเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีหลังจากที่ ต้นฝรั่งของเราเป็นใส้เดือนฝอยรากปมแล้ว ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าเห็นผลช้า ซึ่งระยะเวลาในการเห็นผลนั้นประมาณ 4 เดือนขึ้นไปครับ ในช่วงแรกที่เราพบว่าต้นฝรั่งของเรานั้นเป็นใส้เดือนฝอยรากปม เราก็ นำเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีมาโรยรอบโคนต้นครับ ซึ่งห่างจากโคนต้นประมาณสัก 30-40 เซนหรือตามระยะของทรงพุ่มครับ ซึ่งใส้เดือนฝอยรากปมนั้นจะเล่นงานรากฝรั่งของเราในช่วงของรากที่มีการดูดน้ำเลี้ยง ในจุดนั้นใส้เดือนฝอยรากปมจะเข้าไปทำลาย ดังนั้นในการโรยเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี ก็ต้องโรยในระยะของทรงพุ่มหรือประมาณ 30-40 เซนจากโคนต้นครับ ซึ่งเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนั้นเราจะใช้ประมาณสัก 2-3 เดือนต่อครั้งหนึ่งโรยซ้ำนะครับ หากต้นฝรั่งต้นใดที่เป็นใส้เดือนฝอยรากปมแล้ว เราก็จะใช้ซ้ำประมาณ 2-3 เดือนต่อ 1 ครั้งในการโรย 1 ต้นครับ ดังนั้นเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนั้นจะสามารถออกฤทธิ์ได้ดีก็คือในช่วงของการปลูกใหม่ๆ แล้วก็เราใช้เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนั้นในการรองก้นหลุม แต่ว่าถ้าเป็นแล้วต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรประมาณสัก 4 เดือนขึ้นไปถึงจะเห็นผล แล้วก็เราก็ต้องใช้ซ้ำทุก 3-4 เดือนครับ อันนี้เป็นสารชีวภาพนะครับ เป็นเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี ซึ่งสามารถป้องกันและก็กำจัดใส้เดือนฝอยรากปมให้ตายได้ในระยะที่ 2 แต่ว่าการเห็นผลนั้นเห็นผลช้านะครับสำหรับในฝรั่ง แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มองหาแนวทางของสารชีวภาพนะครับ โดยเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนั้น ไม่ค่อยมีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านใดที่ต้องการก็สามารถสอบถามได้ที่ เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ หรือศูนย์วิจัยการเกษตรครับของแต่ละจังหวัด ในแต่ละจังหวัดนั้นจะมีศูนย์วิจัยของการเกษตรแต่ละจังหวัดอยู่ ท่านก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ ซึ่งผมเคยไปขอแล้วก็ได้รับมานำมาใช้ก็ถือว่าได้ผลดีในระดับหนึ่งสำหรับฝรั่งที่เป็นใส้เดือนฝอยรากปมครับ ถ้าหากท่านใดที่อยู่ในอำเภอรอบนอก ผมก็แนะนำว่าให้ไปถามที่เกษตรอำเภอดูนะครับว่าเขามีแจกไหม หรือว่าเขาอาจจะแนะนำมาที่ศูนย์วิจัยการเกษตรของจังหวัดก็ได้ ซึ่งในศูนย์วิจัยการเกษตรของจังหวัดนั้น มีแจกนะครับ ท่านเพียงแค่นำบัตรประชาชนไป เพื่อที่จะไปรับแจกกับเขานะครับ หรือว่าโทรสอบถามก็ได้ครับ ในศูนย์วิจัยการเกษตรของแต่ละจังหวัด ต่อมาสำหรับสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันใส้เดือนฝอยรากปม แต่ว่าสำหรับการกำจัดนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าสารชนิดนี้ผมไม่เคยใช้ แต่ว่ามีข้อมูลสำหรับพี่น้องเกษตรกรบางท่านที่ใช้ว่าสามารถใช้ได้ดีในช่วงแรกของการปลูกการรองก้นหลุมครับ สารชนิดนั้นก็คือสารฟิโพนิลครับ จะมีเป็นรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นสารตามรูปแบบนี้เลยฟิโพนิลชื่อเขาครับ แล้วก็อาจจะเป็นสีชมพูหรือสีเหลืองอ่อนๆก็ได้ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่บริษัทที่เราซื้อมานะครับ แต่ว่าชื่อสามัญของเขาก็คือฟิโพนิลครับ สารชนิดนี้สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของกำจัดแมลงในดินกำจัดพวกหนอนในดินที่จะมาชอนไชรากฝรั่งของเราหรือต้นฝรั่งของเรานะครับ ซึ่งเกษตรกรบางส่วนก็นำสารชนิดนี้มาใช้ในการป้องกันแล้วก็กำจัดโรคใส้เดือนฝอยรากปม ซึ่งการป้องกันนี้มีข้อมูลว่าได้ผลดีพอสมควร แต่ว่าในเรื่องของการกำจัดนั้นไม่แน่ใจนะครับในข้อมูลนี้ ซึ่งยังไม่เห็นว่ามีการกำจัดใส้เดือนฝอยรากปมได้ครับสำหรับสารฟิโพนิลซึ่งมีการใช้ต่อๆกันมาสำหรับชาวสวนฝรั่งครับ ซึ่งสารชนิดนี้ถ้ามีการใช้ผมแนะนำว่าให้ใช้ตั้งแต่ในช่วงแรกของการปลูกฝรั่ง เนื่องจากว่าสารชนิดนี้เราจะต้องป้องกันการตกค้าง เพราะว่าถ้าหากว่าเราใส่ในช่วงที่ฝรั่งของเราในช่วงที่ติดดอกออกผลแบบนี้ ก็จะทำให้ฝรั่งของเรานั้นมีสารตกค้างได้ ดังนั้น ในการใช้สารฟิโพนิลนั้น เราควรใช้ในช่วงแรกของการปลูกเพื่อที่จะลดระยะเวลาสะสมของสารเคมีของต้นฝรั่ง ซึ่งกว่าที่เราจะปล่อยให้ฝรั่งติดดอกออกผลนั้นก็ประมาณ 7-8 เดือนขึ้นไป ถ้าใส่ตั้งแต่แรกระยะเวลาประมาณ 7 เดือนก็จะทำให้สารฟิโพนิลนั้นลดการตกค้างในฝรั่งของเราได้มากพอสมควรครับสำหรับการใช้สารฟิโพนิลซึ่งสารชนิดนี้สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่าตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ ซึ่งเกษตรกรบางท่านที่สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าสารฟิโพนิลนั้นเขาใช้กันโดยทั่วไปสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกฝรั่งหรือกลุ่มเกษตรกรที่ทำสวนผลไม้แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของใส้เดือนฝอยรากปม แต่ว่าถ้าหากเป็นแล้วนะครับ ถ้าหากต้นใดที่เป็นใส้เดือนฝอยรากปมแล้วนี่การใช้สารฟิโพนิลนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าสารฟิโพนิลนั้นยังไม่ได้ยืนยันว่าสามารถที่จะกำจัดใส้เดือนฝอยรากปมได้หรือไม่ แต่ว่าสามารถกำจัดแมลงในดินได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราปลูกต้นฝรั่งไปแล้วโตแล้ว มีใส้เดือนฝอยรากปมเข้าทำลายฝรั่งของเรา ถ้าเราใช้สารฟิโพนิลนั้นอาจจะไม่เห็นผลเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นจึงแนะนำว่าให้ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกในการปลูก เพื่อที่จะได้เห็นผลในการป้องกันใส้เดือนฝอยรากปม และลดการตกค้างของสารเคมีในฝรั่งในช่วงที่เราปล่อยฝรั่งให้ติดดอกออกผล แล้วก็จะเก็บผลในอนาคตครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำวิธีการและก็แนวทางป้องกันและก็แก้ไขต้นฝรั่งของเราที่มีปัญหาในเรื่องของใส้เดือนฝอยรากปมมาฝากกับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ